มัดนี้จักแสดงธรรมะเป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท,ท่านตั้งใจนอบน้อมละมัสการประภูมีประภาค อรหันตสมาสมุติเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งประธรรมและประสงค์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม ได้แสดงนิมิตคือเครื่องกำหนดหมายของจิตห้าประการสำหรับแก้ไข อกุศลลุวิตกที่บังเกิดขึ้นแทรกแซงในขณะเมื่อปฏิบัติกรรมฐานหรือจิตภาวนาดังเช่นเมื่อปฏิบัติตั้งสติ กำหนดสติประฐานทั้งสี่กายเวทนาจิตธรรมข้อใดข้อหนึ่งอยู่อกุศลนวิตกคือความตรึกที่เป็นกุศลบังเกิดขึ้นแทรกแซง อันประกอบด้วยฉันทะความชอบหรือราคะความปิียจยินดีบ้างประกอบด้วยโทสะบ้างประกอบด้วยโมหะบ้างผู้ปฏิบัติก็พึงมีหน้าที่ จะต้องทำจำเพาะหน้าคือจัดการรำงับอากุศลวิตกที่บังเกิดขึ้นแทรกแสงนั้นด้วยการที่มากำหนดให้รู้จักว่าอากุศลวิตก ความสึกที่เป็นอกุศลข้อนี้ข้อนี้บังเกิดขึ้นจิตได้ไปกำหนดนิมิตคือเครื่องกำหนดหมายของอกุศลอวิตกนั้นๆคือเอาอารมณ์ ขององกุศลในวิตกนั้นๆมาเป็นนิมิตคือเครื่องกำหนดของใจเมื่อเป็นดังนี้ก็ให้ต้องแก้ไขในปัจจุบันด้วยหนึ่งกำหนดนิมิตอื่นจากนิมิตนั้น 2. อพิจารณาให้เห็นโทษของนิมิตอันเป็นอกุศลที่มันเกิดขึ้นแสกแสงนั่นสมไม่ใส่ใจในนิมิตของอกุศลแล้วมีตกนั้น เมินใจไปเสียในนิมิตอื่นซึ่งได้อธิบายไปแล้วจึงมาถึงนิมิตที่สี่ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ให้ใส่ใจถึงสันฐาน ของวิตกกับสังขารเพราะว่าวิตกคือความรึกนึกคิดนี่ทั้งที่เป็นกุศลเนีทั้งที่เป็นอกุศลย่อมมี สังขารสังขารน,นั่นแปลว,ว่าเครื่องปรุงแต่งก็ได้สิ่งปรุงแต่งก็ได้คือว่าปรุงแต่งขึ้นเป็นนั่นเป็นนี่เช่นที่เรียกนว่าสังขารร่างกาย ครื่อร่างกายนี้ก็เป็นสังขารอย่างหนึ่งคือเป็นสิ่งผสมปรุงแต่งอย่างหนึ่งซึ่งแม้ว่าจะเป็นนามธรรมาคือตัววิตกเอง ก็เป็นสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งเหมือนกันเรียกว่าสังขารของวิตกเหมือนอย่างสังขารร่างกายของบุคคลอันสังขารร่างกายของบุคคลนั้นเราปรุงแต่งขึ้นเป็นร่างกายของบุคคล ดังเช่นประกอบคนในถาดสีมีอาการ32รูปร่างภายนอกก็มีส่วนศีรษะส่วนลำตัวและส่วนขาเป็นต้นมีมือมีแขนมีขา ส่วนศีรษะก็มีจมูกมีตามีหูเป็นต้นเหล่านี้เป็นสังขารร่างกายทั้งนั้นและก็มีอินยาบทยืนเดินนั่งนอนก็เป็นอินยาบทของสังขารร่างกายแม้ว,วิตกคือความเกริดนึกคิดเองก็มีสังขารของวิตกที่มีลักษณะอาการ ก็มีอิดิาบาของวิตกเองคือวิตกที่เดินยืนนังนอนเหมือนอย่างอิดยิบาของร่างกายมีตกที่เป็นไปอยู่ในจิตก็เหมือนอย่างเดินไป หรือวิ่งไปในจิตมีตกที่หยุดอยู่ก็เหมือนอย่างนั่งหรือว่าเหมือนอย่างนอนแล้วเมื่อเป็นไปก็เหมือนอย่างลุกขึ้นมาจากนั่งลุกขึ้นมาจากนอนแล้วก็เดินไปวิ่งไปเป็นจระบวนการของวิตกในจิตนี่เป็นสังขารของวิตก และก็มีสันฐานคือสวดสงของสังขารของวิตกเหมือนอย่างมีสันฐานคือสวดสงของสังขารร่างกายของสัตว์บุคคลทั้งหลายเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นนามธรรมา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงมาตรัสสอนว่าเมื่อแก้ด้วยสาววิธีข้างตดนไม่สำเร็จไม่สามารถที่จะรำงับอกุศลลวิตกที่มันเกิดขึ้นแทรกแซงในจิตใจได้รู้จจเจอเจาล่าอีกอย่างหนึ่งก็กล่าวได้ว่าไม่สามารถที่จะระงับดับนิวรณ์ ที่มันเกิดขึ้นในจ,จิตใจได้เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ให้ใช้การพิจารณาลูสันทานก็ะสุดทรงของวิตกกับสังขารที่มันเกิดขึ้นและเมื่อเป็นดังนี้ ก็จะทำให้สังขารของวิตกนั่นในขณะที่อยู่ในอิริยาบทจิตสมมติว่าวิ่งไปนั่นก็จะช้าเข้าในขณะที่จิตกำหนดดูเป็นเดิน เนี่ยก็จะช้าเขาอีกได้ตามต้องการเหมือนอย่างเป็นยืนเป็นนั่งเป็นนอนคือ่าหยุดเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึง้ตรัดเปรียบไว้เหมือนอย่างว่าเมื่อบุคคลวิ่งอยู่ก็คิดว่า ทำไมเราจึงจะต้องวิ่งทำขไหนเราจึงจะเปลี่ยนมาเป็นเดินดังนี้ก็เปลี่ยนจากวิ่งมาเป็นเดินและเมื่อเดินอยู่ก็คิดว่าทำไมเราจึงจะต้องเดินควรจะหยุดยืนก็หยุดยืนได้ และเมื่อหยุดยืนแล้วก็คิดว่าทำไมเราต้องยืนควรจะนั่งก็นั่งได้แลวเมื่อนั่งก็คิดว่าทำไมเราต้องนั่งควรจะนอนก็นอนลงได้ก็เป็นอันว่าเป็นอธิยาบทที่หยุดพักฉันใดการพิจ,จรารณา จับดูสังขานในสุดทรงของสังขารวิตกคือสังขารของวิตกก็เช่นเดียวกันการที่เริ่มมาจับดูนั้นก็เหมือนอย่างว่าการทำให้วิตกกำลังวิ่งอยู่หยุดวิ่งเป็นเดิน และเมื่อเพ่งดูต่อไปอีกก็จะทำให้วิตกที่เหมือนอยังกำลังเดินนั้นหยุดยืนและเมื่อดูเพ่งพินิด่อไปอีกก็จะทำให้วิตกที่เหมือนอยังหยุดดินนั้นนั่งลงและเมื่อดูต่อไปอีกก็จะทำให้ วิตกที่กำลังนั่งนั้นนอนลงเป็นอันว่าสามารถหยุดอังคุศลวิตกนั้นได้ดังนี้เป็นวิธีที่สี่ในข้อที่ตัดสอนให้กําหนดดูให้รู้จักมิตก คือให้รู้จักสันฐานคือสูตรทรงแห่งสังขารของวิตกดังนี้เป็นวิธีที่หยุดวิตกจะทำให้รู้เหตุรู้ผลว่าทำไมจึงต้องวิตกสมควรจะหยุดเพราะว่า เมื่อวิตกวิ่งไปหรือเดินไปหยุดยืนอยู่หรือนั่งอยู่ก็ดีก็เป็นการทำให้จิตไม่เป็นสมาธิไม่สามารถที่จะปฏิบัติกรรมาฐานที่ตั้งเอาไว้ได้ทำให้รู้จักเหตุรู้จักผลและรู้จักเหตุรู้จักผลด้วยว่า มูลเหตุของวิตกมันเป็นอุศลนที่เกิดขึ้นแสกแสงนั้นเกิดมาจากอะไรและวิ่งไปเดิมเลินไปอย่างไรเย็นว่าในขณะที่กำลังนั่งทำกรรมฐานอยู่จิตกำลังรวมอยู่ในกรรมฐาน มีเสียงอะไรมากระทบหูจิตก,ก็วิ่งไปที่เสียงนั้นและไม่วิ่งไปที่เสียงนั้นแล้วก็วิ่งต่อไปถึงอันโน้นถึงอันนี้อันนั้นจิตมากมายจนเมื่อมีสติเลึกขึ้นมาได้ก็นำจิตกลับเลามาตั้งไว้ใหม่เพราะฉะนั้นเมื่อดูสันฐาสนสวดทรง แห่งสังขารของวิตกดังกล่าวก็เป็นการเท่ากับตรวจด,ดูว่าอกุศลหริตกที่มาเกิดขึ้นแสกแสงนั้นเกิดมาจากเหตุอะไรแล้วก็ไปไหนมาบ้างแล้วจึงจะรู้สึกว่าจิตนี้เล่นไปเร็วมากแวบเดียวเท่านั้นจะออกไปหลายเรื่องแล้วหลายราวหลายหลายหลายเรื่องหลายราว เพราะฉะนั้นสามารถจะจับจิตได้ทำให้หยุดวิตกลงได้ตั้งแต่ผ่อนให้ที่วิ่งไปเร็วนั้นกลับช้าลงช้าลงจนนอนลงได้คือว่าหยุดได้แล้วเมื่อจิตเล่นออกไปอีกจนดูอีกว่ามาจากอะไร ก็สามารถจะนำกิจกลับมาให้สงบอยู่ในกรรมฐานได้คือให้รู้ต้นเหตุท่านจึงตรัสอุปมาด้วยเรื่องกระต่ายตื่นตมซึ่งเรื่องกระต่ายตื่นตมตื่นตมนี้มีอยู่ในนิทานสอนเด็ก ั้งแตในชั้นปฐมซึ่งมีเรื่องเล่าว่ากระต่ายนอนอยู่ใต้ต้นมะตูมซึ่งมีลูกสุขมะตูมผลหนึ่งก็หล่นลงมาจากต้นตกลงที่ใกลห้หูของกระต่ายเสียงดังโตรม กระต่ายกำลังหลับเพลินได้ยินเสียงมาตูมดนลงดังตูมดังนั้นก็ตกใจคิดว่าแผ่นดินถลม่มดีวิ่งหนีออกไปโดยเร็วบรรดาสัตว์ทั้งหลายเห็นกระต่ายวิ่งหนีออกไปโดยเร็วไปถามว่าเป็นดินถลม่มก็พากันตกใจวิ่งตามกระต่ายไปเป็นพรุน จนถึงไปพบกับราชสีซึ่งเป็นสัตว์มีปัญญาราชสีจึงได้ถามกระได้ว่าวิ่งมาทำไมกันกระไดยก็ตอบว่าเป็นดินถลม่มจึงป่ากันวิ่งหนีราชสีก็ถามว่าถาล่มที่ไหนกระตายก็ตอบว่าเริ่มรีดไตตนมาตรง ราชสีจึงให้กระต่ายนำไปกระต่ายก็ไม่กล้าที่บอกไม่เป็นไรเราพระยาราชสีก็จะไปด้วยจึงได้พาสัตว์เหล่านั้นเดินย้อนกลับไปยังต้นมะตูมแล้วเมือถึงต้นมะตูมแล้วราชสีก็เข้าไปดูัวเห็นลูกมะตูมลนอยู่กรงที่กระต่ายนอนนั้น ได้งานกันดูที่ต้นมะตูมก็พบว่ามะตูมนั้นมีผลสุกดฉะนั้นจึงได้พูดในกระต่ายเข้าใจว่าไม่ใช่เป็นดินถล่มแต่ผลมะตูมหล่นล,ลงจากต้นเท่านั้นตัดทั้งหลายก็เลยหายความตกใหญ่นิทานเรื่องนี้เป็นนิทานสำหรับสอนว่า อาการที่จิตเป็นไปกับมืออกุศลโนวิตกวิ่งพล่านไปนั่นก็เหมือนอย่างสไตล์ตื่นตูมด้วยคิดว่าเป็นดินถลม่มพากันวิ่งพร้อมด้วยสัตว์ทั้งหลายเพื่อจะหนีเป็นดินถลม่มแต่ว่าเมื่อใช้การพิจารณาดูสันฐานแห่ง สังขารของวิตกก็เหมือนยังว่าย้อนกลับไปดูถึงว่าวิตกนั้นมาจากไหนมาจากเรื่องอะไรก็จะพบปฐมาเหตุหรือว่าตนเหตุเเมื่อเป็นดังนี้แล้ววิตกในเรื่องนั้นก็จะสงบไปจิตกลับมาสู่ตั้งตั้งอยู่เป็นสมาธิได้ดังนี้ เป็นอธิบายในวิธีปฏิบัติในข้อที่สี่และหากว่าเมื่อปฏิบัติในข้อที่สี่นี้ยังไม่สามารถที่จะระง,งับความฟุ้งซ่านของจิตได้คือไม่สามารถที่จะระง,งับอกุศลและวิตกที่มันเกิดขึ้นนั้นได้ก็ให้มาใช้ข้อห้าซึ่งใช้วิธีบังคับคือว่าให้ใช้ ฟันกัดฟันเอาลิ้นดุนเพดานข่มจิตบังคับจิตเพื่อให้หยุดวิตกคือความตึกนึกคิดเหมือนอย่างบุรุษที่มีกำลังกว่าจับบุรุษที่มีกำลังอ่อนกว่า ที่ศีรษะที่คอหรือที่การคอบังคับกดเอาไว้ไม่ให้ไปข้างในดังนี้เป็นวิธีที่ห้าและเมื่อใช้บังคับด้วยวิธีที่ห้านี้แล้วก็จะสามารถรังรับวิตกคือความตึกนเมื่อคิดที่ฟุ้งส่านไปนั้นได้จิตจะกลับมาตั้งมัน่นอยู่ในอารมณ์ของสมาธิ ตามที่ต้องการลระพทธเจ้าจึงได้ตัดว่าผู้ที่ปฏิบัติตามวิธีทั้งห้าประการนี้ย่อมจะเป็นผู้มีความชำนาญในกระบวนการของวิตกคือความตึกนลกคิดจะตัดตัณหาได้ จะคลี่คลายสัญญ์คือความผูกได้จะทำทุกข์ให้สิ้นสุดลงได้เพราะตรัสรู้ตามเป็นจริงเพราะว่าปัญหาและสัญญานี้เองเพื่อเป็นเครื่องดึงจิตให้วิ่งไปด้วยวิตกหรือความปรึกนึกคิดด้วยอำนาจของ ชันทะคือความชอบใจบ้างโทษสะบ้างโมหะบ้างก็โดยอำนาจของตัณหาและสัญญดนี่เองสัญญค,คือคือความอยากหรือความริ้นรดของใจที่จะออกไปในกามคุณอารมณ์ทั้งหลายบ้างออกไปเป็นนั่นเป็นนี่บ้าง ออกไปไม่เป็นนั่นเป็นนี่บ้างและสัญญวก็คือความผูกใจความผูกใจในเมื่อเมื่อตากับรูปประจบกันก็จะเกิดสัญญาตคือความผูกใจขึ้นในรูปเมื่อหูกับเสียงประจบกัน ก็จะเกิดสัญญาต์คือความผูกใจขึ้นในเสียงที่ผ่านหูเมื่อจมูกกับกลิ่นประจวบก,กันก็จะเกิดความผูกใจขึ้นในกลิ่นที่ผ่านจมูกเมื่อลิ้นกับรสประจบก,กันก็จะเกิดความผูกใจ ในรสที่ผ่านลิ้นเมื่อกายกับสิ่งที่กายถูกต้องประจบก,กันก็จะเกิดความผูกใจในสิ่งถูกต้องที่ผ่านกายเมื่อมนโนคือใจกับธรรมะเกิดเรื่องราวประจบก,กันก็จะเกิดความผูกใจมีเป็นสัญญาต์ขึ้นในเรื่องราวที่ผ่านใจนี่เป็นตัวสัญญา เพราะฉะนั้นตัณหาคือความอยากหรือความริ้นรนท้องใจไปดังกลา่าวและสัญญุคือความผูกใจนี้จึงเป็นต้นเงินงสําคัญของวิตกคือความปรึกตล,ลอดทั้งวิจารคือความตรอความปรึกความตรองทั้งหลายที่ให้วิ่งไปในโลกขึ้นในอารมณ์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นเมื่อสามารถเป็นผู้ฉลาด ในกระบวนการของวิตกชำนานในกระบวนการของจุดดังนี้จึงจะเป็นผู้สามารถที่จำานงจะตรึกเรื่องอันใดก็จะตรึกเรื่องอันนั้นไม่จำานงจะตรึกเรื่องอันใดก็จะไม่ตรึกเรื่องอันนั้นสามารถจะหยุดได้ตามที่จำานงต้องการเพราะฉะนั้น จึงเป็นการปฏิบัติเป็นไปเพื่อตัดเพื่อละตันหาความดินรนทยายัญญาเพื่อคลีกลายสัญญาคือความผูกใจจากอารมณ์คกิเรื่องทั้งหลายที่ผูกใจอยู่ทำให้เป็นผู้สามารถทำทุกข์ให้สิ้นไปได้เพราะตัดสู้คือรู้ถึง กระบวนการของวิตกเหล่านี้โดยชอบต่อไปนี้ขอจังไต่ฟังสวดและตั้งใจทาำความสงบสืบต่อไป